PlayStation.
วันนี้พวกเรากลุ่มที่ ห้า จะมานำเสนอนวัตกรรมที่พวกเราสนใจ คือ PlayStation ไฟว์ ค่ะ ที่มาของนวัตกรรม การเล่นเกมเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่สร้างความสนุกสนานและช่วยผ่อนคลายความเครียด สมาชิกในกลุ่มมีความชื่นชอบในการเล่นเกม จึงเกิดไอเดียในการพัฒนานวัตกรรมจากจอยเกมของ PlayStation ไฟว์ จอยเกมแบบเก่าของ PlayStation ไฟว์ แบตเตอรี่เล่นได้เพียง สาม ชั่วโมงต่อครั้ง และไม่มีหน้าจอแสดงผลบอกข้อมูล ทำให้ไม่ทราบจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ จากการสอบถามจากผู้เล่น เมื่อไม่มีหน้าจอแสดงผลบอกข้อมูล ปัญหาที่พบคือระหว่างเล่นเกม จอยเกมดับแบบกะทันหันเพราะแบตเตอรี่หมด ทำให้การเล่นเกมไม่ต่อเนื่อง ทางกลุ่มเราเล็งเห็นปัญหาและเลือกที่จะสร้างนวัตกรรมแบบต่อยอด คือการพัฒนาสินค้าที่มีอยู่ให้ดีกว่าเดิม โดยการเพิ่มหน้าจอแสดงผลและเพิ่มแบตเตอรี่ให้เล่นได้นานถึง หก ชั่วโมง ในหน้าจอแสดงผลจะมีข้อมูลของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ อุณหภูมิเครื่อง วันที่และเวลา การแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บนหน้าจอเพื่อแก้ปัญหาการดับไปแบบกะทันหัน ให้ผู้เล่นเตรียมตัวหยุดเล่นก่อนแบตเตอรี่หมด เมื่อเล่นเป็นเวลานานตัวเครื่องอาจมีอุณหภูมิสูงและเกิดอันตรายได้ จึงมีการแสดงอุณหภูมิของตัวเครื่องบนหน้าจอด้วย หลังจากที่พวกเราได้ไอเดียในการสร้างนวัตกรรมและรูปต้นแบบแล้ว จึงค่อยๆพัฒนาโมเดล สาม ดี ทีละขั้น เพื่อให้มองเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้น ภาพรอบๆโมเดล สาม ดี ของ PlayStation ไฟว์ ที่เราพัฒนาค่ะ จากการพัฒนาและปรับปรุงที่ผ่านมาทั้งหมด ทางเราได้โมเดล สาม ดี ฉบับสมบูรณ์ตามวิดีโอนี้ค่ะ พวกเรากลุ่ม ห้า ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ